สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาอีกแล้วจ้า มาพ้อกันอีกแล้ว มา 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 เพื่อนๆ สิพามาเข้าครัวเฮ็ดผัดกะเพราสู่เด็กน้อยกินกันจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาผัดกะเพราเนาะจ้าเนาะ เฮามีหมูอยู่ เฮาก็สิมาทำการหั่น หั่นหมูให้มันเป็นตอนน้อยๆ นะจ้ะ เฮาก็สิมาผัดให้หมูมันสุกก่อน เฮาก็สิใส่พริกลงไป ผัดสักพักหนึ่งให้หมูมันสุกแล้ว เฮาก็สิมาปรุงเครื่อง ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่ซอสลงไป ใส่แบบนี้เลยจ้า ก็โคเลโคเลให้มันเข้ากัน โคเลโคเลให้มันเข้ากันแล้ว เฮาก็สิถิ่มไว้สักพักหนึ่งเนาะ ให้หม้อมันเดือดอีกสักพักหนึ่ง เฮาจั่งสิมาใส่ใบกะเพราลงไปเนาะจ้ะ นี่คือผัดกะเพราให้เด็กน้อยเนาะ เฮาสิบ่ใส่พริกหลาย ใส่พริกหลายเดี๋ยวเด็กน้อยสิเผ็ดกินบ่ได้เนาะจ้า เฮาก็สิถิ่มไว้สักพักหนึ่งเนาะจ้า ระหว่างที่เฮาอันนี้ เฮาก็ทำการซิมเรียบร้อยแล้ว พอหม้อมันเดือดแล้ว เฮาก็สิใส่อันใบกะเพราลงไปเนาะจ้ะ ใบกะเพราเฮาก็สิใส่เป็นกลางแบบนี้เลย เฮาเก็บมาแบบใด เฮาก็ใส่แบบนั้นจ้ะ บ่ต้องไปเด็ดเอาแต่ใบมันเนาะ มัดแบบนี้จ้า เวลากินก็สิได้กินใบกะเพราไปนำ มันก็แซ่บเนาะ เป็นยาดีเด้อจ้ะเนาะ ใบกะเพราเนาะ เฮาก็สิคนไปสักพักหนึ่งเนี่ย ให้แบบใบกะเพราเฮาน่ะมันยุบก่อนเนาะ ให้มันสุกก่อน คนไปเรื่อยๆ จ้า ให้ใบกะเพรามันยุบมันก็สิหอมเนาะจ้าเนาะ หอมใบกะเพรา เป็นตาแซ่บบ่เพื่อนๆ นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว ก็สิทำการตักใส่จานเนาะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ทอดไข่ดาวนำ แซ่บๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ ทำเองกินเอง แซ่บๆ จ้า เฮ็ดสู่เด็กน้อยกิน มาเด้อเพื่อนๆ เด้อ มากินนำกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าเด้อ สิได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้า สวยงามตามท้องเรื่อง น่ากินบ่ ไปจ้า ไปกินนำกัน มาเด้อจ้าเด้อ